มากินแกงเห็ดใส่วุ้นเส้นกันจ้ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ว้าว
แกงเซตใหม่ๆเลยจ้ะ โอ้ว้าวว้าว
โอ้ โอ้กระเด็น นี่ใส่อะไรบ้างคะเนี่ยแม่
ใส่วุ้นเส้น ใส่ใบโหระพา
พี่ดีกินเห็ดได้
ใส่ปลาร้า น่ากินมากเลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ แกงเห็ดจ้ะ
พี่ดีไม่กินเห็ดแบบนี้ค่ะ
นี่จ้ะ แกงเห็ดออรินจิจ้ะ เห็ดนางรมหลวงจ้ะ ใส่วุ้นเส้นจ้ะ
พี่ดีอยากกินวุ้นเส้นน่ะ อร่อยไหมคะแม่
เราลืมสวัสดี สวัสดีค่ะกันก่อน <laughs> สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีค่ะ
เจอกับฉันสาวโคราชพาแซ่บจ้า
ค่ะน้องเหลือดีนะคะ
จ้าก็น้องหนูดีจ้า
หนูใส่เข้าไปเลย
มาจ้าพี่น้อง บอกไปแล้วนะจ้าน้องเมื่อกี้จ้ากิน แกงเห็ดออรินจิ เห็ดนางรมหลวง ใส่วุ้นเส้นกันจ้ะ ใส่ใบแมงลักหอมๆจ้ะ ใส่ปลาร้านัวๆจ้ะ วันนี้ฉันเลือกหาเอาดอกน้อยๆมาจ้ะ อยากกินดอกน้อยๆ น้องหนูดีอยากกินด้วยจ้ะ แค่เข่าก็ไข่เจียวจ้ะ
เฮ้ แกงเห็ด หอยนางรม ก็เผ็ดเหมือนกันเนาะ
แกงเห็ดนางรมหลวงลูกไม่ใช่หอยนางรม แซ่บจ้ะ สดน้ำก่อนพี่น้อง กินแล้วลูกเอาอะไร
พี่ดีจะเอาน้ำฟุ้นเส้น
อันนี้เต้นเหรอคะอ่ะไม่เอาฮะ
มันน่ากินมาก พี่ดีอยาก เส้นยืด
อืม เอาน้ำราดด้วยลูก ตักน้ำราดด้วยลูก ถึงจะอร่อย ระวังร้อนนะคะ
ค่ะ
น้องเดียบอก แม่แกงอะไร หอมมาก น่ากินมาก ขอกินด้วยจ้ะ โอ้ย อร่อยหลายสดแต่น้ำ
ต้องคลุกไหม เส้นแบบ ยืดมาก
อร่อยไหมคะลูก
อร่อยค่ะ <laughs> ร้อน ว้าวยืดเหมือนกันนะคะ ยาวอร่อย
วุ้นเส้นเหนียวนุ่มเลยนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ชิมไข่เลยนะ
แซ่บจ้ะพี่น้องเห็ดหวานหวานจ้ะ
น้ำซุปไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่ว่าก็เผ็ดอยู่นะคะหวานนิดนึง น้ำซุปเปรี้ยวๆหวานๆพอดีค่ะ
อืม
เค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆ
น้ำซุปไม่มีรสเปรี้ยวลูกแม่ไม่ได้ใส่
เผ็ดๆ
เปรี้ยว
แล้วเปรี้ยวดีว่ามันเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แม่คะไม่เผ็ดเลยเหรอคะ
ไม่เผ็ดค่ะร้อน
อืม <laughs> อืมไข่ก็นิ่มนะคะ
กินเยอะๆลูก
อร่อยมาก นี่ดูคำใหญ่ๆเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ เอาอีกไหมลูก
ของพี่ดีหายร้อนแล้วค่ะ ของแม่หายร้อนหรือยังคะ
ยังค่ะกินไข่กินข้าวเลยลูก
เออดี แต่ว่าอร่อยค่ะแต่ว่าหายร้อนแล้วด้วย
แม่ไม่เผ็ดแต่แม่ร้อน
เผ็ด เธอดีกินเผ็ดได้นิดเดียวนะ เผ็ดมากเลย โอ้ อันนี้เรียกว่าใบโหระพาใช่ไหมคะแม่
ใบแมงลักค่ะลูก
อ๋อ
ถ้าแกงปลาร้าต้องใส่ใบแมงลักค่ะ
ใบแม แล้วใบแมงลักคือใบอะไรอะคะ
<coughs> คือใบที่มาใส่แกงปลาร้าแกงที่มีปลาร้า จะใส่ใบแมงลักด้วย
อืม ดูเสียงเขียวค่ะปุ๊บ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 เลยค่ะ นิ่มไหมคะแม่
เผ็ดหวานมากเลยจ้ะ
นิ่มนิ่มไหมคะ
นิ่มหวานจ้ะ กินข้าวค่ะ ของหนูด้วย
พี่ดีขอลองชิมได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เห็ด
เผ็ดเหรอลูก
เผ็ด เผ็ดอยากกินเห็ดลองกินเห็ดดูค่ะ
อร่อยค่ะลูกหนูจะติดใจ
อืม
แกงเห็ดอย่าใส่น้ำหลายนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำเห็ดมันออกอีกจ้ะเห็ดมันยุบแล้วน้ำเห็ดมันออกเดี๋ยวมันจะน้ำไหลเกินปรุงเครื่องไม่รู้รสชาติสักทีจ้ะใส่น้ำน้อยๆก่อนจ้ะ
อือ ไม่นิ่มแล้วแข็ง
ไม่แข็ง
แข็ง เดี๋ยวกรุบกรุบกรุบ อืม
ร้อน
เผ็ด เดี๋ยวเราชิมตรงหัวมาละ
ถ้าน้ำไหลเกินแกงเท่าไรไม่รู้รสชาติจักทีพี่น้อง ปรุงเครื่องเท่าไรก็ ไม่ได้รสชาติจ้ะ ใส่น้ำนิดเดียวพอ เดี๋ยวน้ำเห็ดมันออกจ้ะ ถ้ามันน้อยเกินเราเติมทีหลังได้จ้ะ
เดี๋ยวก็คึบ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 เลยค่ะ
กรอบอร่อยหวานมากพี่น้อง
เผ็ด อยู่ดีจะกินข้าวไหวไหมเนี่ยดื่มน้ำจนเผ็ดแล้วเนี่ย
อืม
ดื่มน้ำจนอิ่มท้องเลย
กินเยอะๆค่ะ เดี๋ยวแทนฝัดแคแฟนคลับบอกว่าหนูกินน้อยจัง
อิ่มมาก คือ อือหือ
เอฟ ซี แม่บอก ให้น้องหนูดีกินเยอะๆหน่อย กินเยอะๆหน่อยลูก
กัดไม่ได้เลยแต่ตอนฟันสุดดือ อือหือ อือหือ
ฉันว่าดอกน้อยอ่ะอร่อยกว่าดอกใหญ่จ้ะ มันหวานกรอบนุ่มกว่าดอกใหญ่จ้ะ ดอกใหญ่มันจะเหนียวหน่อยนึงจ้ะ มันกรอบอร่อยมากจ้ะ อากาศก็ร้อน แกงเฮ็ดฉันก็ร้อน ตาแตกนะจ๊ะ
คนได้ยินเสียงกันไหมคะ
เสียงกรอบของเห็ดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รวมถึงเสียงดูดแม่ไปด้วยค่ะ <laughs> มาดูเสียงดูด
ดอกน้อยๆอร่อยพี่น้อง จะซื้อมาแกงซื้อดอกน้อยจ้ะ
มาดูเสียงดูดพี่อยู่ดีบ้างค่ะ <laughs>
แกงทั้งดอกนี่แหละจ้ะ อร่อยพอดีคำเลยจ้ะ สะใจดี เป็นอาหารลดความอ้วนได้เลยนะจ๊ะฉันว่าเนาะ แต่กินหลายอย่างฉันชักจะลดได้มั้ยจ๊ะ <laughs> กินแต่พอดีก็จะลดได้จ้ะกินหลายอย่างฉันลดไม่ได้หรอกฉันว่า อืม
อืม เผ็ด
เผ็ดเหรอลูก
เผ็ดมากค่ะ
หนูกินไข่เจียวไปเลยลูก
พอดีอิ่มน้ำจะแย่แล้วอะ
อืม
กินน้ำดูเหลือครึ่งเหลือครึ่งกระป๋องเอง พี่ดีขอลาก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อืม ไปแล้วเหรอลูก
ไปแล้วค่ะเผ็ดจะแย่แล้วอิ่มด้วยค่ะ
อร่อยจ้ะพี่น้อง หมดถาดแล้วจ้ะอิ่มพอดีจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้ะฉันขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปฉันจ้ะ ฉันฝากกดติดตามกด subscribe ฉันนะเด้อจ้า ไปแล้วจ้ะพี่น้องขอบคุณจ้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขจ้า